คือเมื่อก่อนนี้ ป้าเขียวใช้ใน เรามีทุเรียนพันหมอนทองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ช่วยย้ำให้ผมอีกทีนะครับว่าเรามีหมอนทองเนี่ยทางฝั่งนู้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อันนั้นมันอายุกี่ปีครับ
25 ปี
25 ปีอันนี้เราปลูกเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ปลูกมาให้เรา
ปลูกเองค่ะ
อ๋อนี่ปลูกเองนะแต่
ตั้งแต่นู่นเลย
กับมือเราเองเลย
ค่ะ
ป้าเขียวปลูกมาเนี่ยตอนที่เราปลูกมาเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยผมมาถามเอาตอนที่เราเรียกว่ามันมีปัญหาอะไรตั้งแต่เราเริ่มปลูกมาไหม
มันก็มีเป็นส่วนมากมันเป็นทบที่ต้นนะ
ครับ ก็เป็นมาตลอด
ใช่
แต่เราแก้ไขด้วยอะไร
ทายา
อ๋อทายาถากออกด้วย มีไหม
มี
มีขูดออกถากออกแล้วก็ทายา
ทายา
อันนั้นคือแบบดั้งเดิมมาเลย
ได้ดั้งเดิม
ครับผมพาดมาก็แล้วกันครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันอายุ25 ปีตอน24 ปีนะตอนที่เขา24 ปีคือปีที่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เรานำเอาสามเกลอเนี่ยมาใช้ตอนปีไหน
ตอน
ก็เดือนสิงหาก็คือได้ตอน
เดือนสิงหาน่ะ ตอนทำใบ
ทำ
ตอนเดือนสิงหา 2566 ตอนมาทำใบตอนนั้นเขาอายุประมาณ24ต่อ25ถูกไหมครับ
มาทำใบ ใช่ใช่ใช่
ตอน24 ปีน่ะ ลักษณะต้นมันเป็นยังไงบ้างครับมันที่มันมีป่วยอะไรค้างคามาบ้าง
มันกลางคาก็นั่นน่ะเป็นทบที่ต้น
ท็อป
แล้วก็พอเอายาตัวนี้มาฉีดเอาฉีดที่แผลเลยฉีดที่ต้นเลย
เอาคู่หูเนี่ยนะ ฉีดที่แผลที่ต้นเลย
ฉีด แล้วมันก็หาย
อ๋อเหรอ แล้วเราก็ใช้หญิงเกษตรด้วย
ใช่
ใช้สามเกลอเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
หญิงเกษตรลงทางดิน
ทางดิน
คู่หูนี่ฉีดทั้งต้น
ฉีด ทั้งต้นทั้งใบทั้งกิ่งฉีดหมดเลย
ตอนที่เราไปบำรุงต้นใหม่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตอนนั้นนะ
มันก็ทบหาย ทบที่ต้นหาย
แล้วลักษณะของต้นซึ่งอายุมันก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
พอเราเห็นแล้วว่าแผลหายท็อปหายมันมีโรคอะไรครับของทุเรียน25 ปีนะ
มันก็ไม่มีอะไรนะแค่นั้นอ่ะ
เหรอ แล้วมันได้ผลผลิตเท่าไหร่ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่
ประมาณ25 ตัน
25 ตันปีนี้ที่เราเห็นน่ะคือพอเราใช้เต็มสูตรเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเต็มสูตร
เราใช้หญิงเกษตร
ใช่
ทางดิน
ทางดิน
กี่กิโลต่อต้น
ใส่2 กิโล
2 กิโลต่อต้นกี่วันครั้ง
15
15 วันครั้งหญิงเกษตรนี่นะ
ใช่
แล้ว คู่หูล่ะ
7 วัน
พ่นทีหนึ่ง วิธีพ่นคือพ่นดินไหม
พ่นต้น พ่นใบพ่นลูก
พ่นลูกด้วย แล้วก็มันช่วงทำใบมันก็
ใช่
ใบออกมาเป็นยังไง
ใบก็สวยงามดีมันเห่า
มันเงา
มันเงามากเลยนะครับแล้วก็ไอ้ต้น25 ปีเนี่ยใบมันเงาถูกไหมครับก็หมายความว่า
ลูกก็สวย
อ๋อเหรอ
ลูกก็สวย
นี่ถึงขั้นทำลูกเลย
ทำลูกหน่อย
ตั้งแต่ใบมามีดอกติดดีไหม
ติดดี
ติดดีตอนเป็นผล
ก็ติดดี
ติดดี
ต้นประมาณ100 กว่าลูก100 ลูก100 กว่า
100 กว่าลูก ต้น 25 ปี100 กว่าลูก ขนาดเนี้ยผมกำลังบันทึกเทปนะครับอยู่ที่ประมาณวันที่ 30 พฤษภาคม ซึ่งเป็นสิ้นเดือน และเราจะเก็บเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนกรกฎาสิงหาสอง
นี่พฤษภานะครับปลายเดือน 2567 แล้วก็จะไปเก็บประมาณกรกฎาสิงหา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับขนาดนี้เห็นลูก100 กว่าลูกต่อต้น
ต่อต้น
แล้วใบดี นะครับกิ่งก้านสาขาดีโรคหาย
ดี
ลูกไอ้100 กว่าลูกนี่ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ลูกสวยมากทรงสวยมากลูกมันจะกลม
กลม
มันจะเป็นภูหนามเขียวดี
โอ้เป็น
เราฉีดลูกเราจะจี้ไปที่ลูกเลย
เหรออ๋อฉีดไปที่ลูกด้วย
ฉีดที่ลูกเลยจี้ไปเลย
ก็ จี้ไปเลย
จี้รอบเลย
แล้วครับมีคนมาเห็นสวนเราแล้วบ่นไหม
ก็
ว่าเรา
ว่าสวยสวยดี
สวยดีคนที่จะมาตัดว่าไงบ้างเขาต้องมาตัด
เขาไม่มาทีก็ไม่มาทีไม่มาที
ยังไม่มา อยากจะฟังคำจากเขาเหมือนกันนะแต่ถ้าเรายืนยันว่ามันสวยน้ำหนักแต่ละลูกนี่ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่
4 โลถือว่ามาตรฐานเลยนะ4 โลขึ้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ต้น 25 ปีเธอบอกว่าแก้ไขปัญหาเรื่องท็อปนะครับเรื่องต่างๆใบเขียวใบใหญ่นะครับใบหนามากโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะใช้สามเกลอเนี่ยนะครับ
เพี้ยไฟเพี้ยก็ไม่ค่อยมีเพี้ยแป้งไม่มีเลย
และ เพี้ยแป้งไอ้ต้น25 ปีไม่มี
ไม่มีเลย
เมื่อก่อนมี
มีเมื่อก่อนมี
เพี้ยแป้งหายไปเลย
หายไปเลย
โอ้ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ ถือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเรา
ค่ะค่ะ
ตรงนั้น โอเคไหมครับกับสวน 25 ปี
โอเค โอเค
โอเค โอเคในที่นี้หมายความว่าเราชื่นชอบนะครับเป็นอย่างยิ่ง
ใช่
ถึงให้ได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้
ใช่ใช่
ต้น 25 ปี 200 กว่าต้นนะครับ แล้วก็คิดว่าต้นละประมาณ100 ลูก100 ผลเนี่ยนะครับต่อต้นปีนี้นะครับ ปีที่เขาอายุ 24 ปีเราได้กี่ตันนะ
25
25 ตัน ปีนี้ผลสวยหนามหยี น้ำหนักดี 4 กิโลปีนี้กี่ตันครับ
ประมาณ45หรือ50ตัน
45 หรือ 50 ตันเธอมีบวกไว้ในใจด้วยทดไว้เยอะๆ บวกบวกนะครับเรียกว่าพัดขึ้นไปสูงๆทีเดียวนั่นคือความภาคภูมิใจครับในส่วนของ 25 ปีด้านหลังผมครับ อายุ 7 ปี 80 ต้น ปีที่แล้วเพิ่งสอนเป็น ทุเรียนสาวให้ผลผลิตมากี่ตันนะครับตรงนี้
1 ตันหนึ่ง
ตันเดียวเพราะเป็นทุเรียนสาว 80 ต้น 1 ตันดีใจไหมครับตอนนั้น
ก็โอเคอยู่
มันมีอะไรลุมเล้าเขาบ้างถึงได้มาตันเดียว
เพราะมันเป็นปีแรก
เป็นปีแรกเรื่องที่สองครับมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเขามีโรคภัยไข้เจ็บไหมครับต้น 7 ปีเนี่ย
ไม่มีเมื่อก่อน
ไม่มีอะไรเลย
มีแต่เพี้ยแป้งพวกอย่างนั้นเนี่ย
เราก็มาใช้บำรุง เดือนเดียวกับที่บำรุงต้น25 ปี
ใช่ใช่ใช่
ตอนสิงหาปี
พร้อมกันเลย
2566 พร้อมกันเลยใช้พร้อมกันใช้หญิงเกษตร
ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์ร่วมกัน
ใช่ร่วมกัน
ถามนิดนึงครับ ปีนี้ใช้อย่างหนัก ต้นอายุน้อยเนี่ยเราใช้หญิงเกษตรกี่กิโลต่อต้นครับ
ใส่ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล
ไม่กล้าใส่เยอะกลัว
กี่วันครั้ง
15เหมือนกัน
15 วันครั้งเธอก็ลดลงมาตามอัตราส่วนถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอครึ่งกิโลเนี่ย แล้วก็ใช้คู่หูนี่ยังไงครับ พ่นกี่วันครั้ง
7 วัน
ตอนทำใบ
ใช่ทำใบด้วยทำลูกก็7 วัน
ไอเนี้ยต่างกับตอนที่มันอายุ6 ปียังไงเราใช้3เกินแล้วเนี่ย
มันก็มันดูดีเยอะนะต้นก็โต
ครับ ครับ
ต้นก็โตขึ้น
โตขึ้นนะ
ใช่
พอโตขึ้นแล้วเนี่ยนะครับความขยายกิ่งก้านสาขาเป็นไงครับ
กิ่งก็ใหญ่ขึ้นนะเห็นไหม
เพราะการที่กิ่งขยายขึ้น กว้างขึ้นก็คือมันจะไปเตรียมรองรับลูกถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ถ้ามันกิ่งไม่ขยายแต่ลูกใหญ่
เป็นลูกใหญ่
โอกาสลงมาเป็นไง
ก็หนัก
มันหักกันสิครับ ดังนั้นกิ่งของเราที่เห็นนี่ก็คือว่าเราชื่นชอบมันมีการขยายของกิ่งของต้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลักษณะของใบล่ะครับ
ใบก็สวยนั่นใบก็สวยแล้วก็ ออกยอดก็มันไม่ร่วง
ออกร้อนไม่ร่วงด้วยนะ
ค่ะไม่ร่วง
แล้วก็พอเป็นดอกเป็นอะไรก็ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ติดผลเนี่ย
นั่นนะ
ปีนี้ติดผลเป็นยังไงครับ
ต่อต้นนะ
ต่อต้นอ่ะ
ต้นประมาณ40 ลูกถึง50ถึง 60 ลูกนะ
ครับ ครับต้นประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ40 ถึง 60
40 ถึง 60 ลูก
ต่อต้น
นี่ 80 ต้น 40 ถึง 60 คำนวณสิครับคูณ 8 กี่ตันครับ
ไม่ต้องเอาเยอะเอาละ5-6 ตันก็พอแล้ว <laughs>
5 5 6
อย่าคำนวณเยอะเดี๋ยวมันผิดหวัง เดี๋ยวมันจะไม่ได้
เอา <laughs> ผมถามตรงนี้ครับเธอบอกว่าแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วกับ5 ตันจากที่เคยเป็นสาวเมื่อตอนอายุ6 ปีปีนี้เธอบอกว่าเขาเริ่มนะครับที่เรียกกันว่าให้ลูกให้ผล5 ตันเธอก็ไม่อยากคำนวณเยอะนี่เอาแบบต่ำสุดแล้วนะครับสิ่งสำคัญครับใบดีกิ่งก้านสาขาดีออกดอกดีผลไม่ร่วงนะครับสวยงามผลสวยงาม ตรงนั้นเกษตรกรใช้อย่างอื่นก็อย่างนี้ครับ เป็นแบบนี้แต่ที่สำคัญเมื่อมาใช้สามเกลอครับ ต้นทุนสิครับเป็นเรื่องสำคัญของเกษตรกร กำไรเรารู้อยู่ครับว่าจะทำอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้แต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์ที่ลดต้นทุน ตอนเมื่อก่อนเราใช้เคมีถูกไหมครับทั้งทุกอย่างเลยทั้งเคมีในการปุ๋ยเคมีในการบำรุงดูแลรักษาต้นเคมีที่ใช้การบำบัดโรคภัยไข้เจ็บของต้นพืช แล้ว ปัจจุบันหันมาใช้อินทรีย์สามเกลอเนี่ย
ใช่
ต้น 25 ปีเราใช้ต้นทุนในการใช้สามเกลอเมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยเคมีใช้เคมีเท่าไหร่ครับ ต้น25 ปี
ใช้ประมาณ
กี่แสนกันกี่หมื่นกัน
ยก มันไว้700,000
700,000นะ ต้น25 ปีนั่นใช้ไป700,000ก่อนที่จะเจอสามเกลอ เมื่อมาเจอสามเกลอเนี่ยครับต้น25 ปี เราต้นทุนเราเท่าไหร่ครับ
นี่ไม่ถึง300,000
ไม่ถึง300,000นี่ขนาดนึกไม่ทันนะครับ ยังบอกกับเราว่า300,000จาก700,000ลงมาเหลือ300,000ต้น7 ปีแล้วครับก่อนหน้านั้นที่ใช้ดูแลด้วยปุ๋ยเคมีด้วยสารเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืชเนี่ย
มันรวมกันทั้งหมดนั่นแหละ700,000ทั้งนู้นทั้งนี้
อ๋อทั้งหมดนี่เลยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย700,000ลงไปเหลือไม่ถึง
ไม่ถึง ประมาณ300,000กว่า 300,000
300,000 300,000 กว่าๆนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนี่นะครับทั้ง25 ปี200 ต้น7 ปีอีก80 ต้นนะครับเธอบอกใช้ทั้งหมดนั้น เมื่อก่อนเนี่ยใช้ทั้งหมด700,000ปัจจุบัน300,000ฝ่าๆนะครับ <laughs> ซึ่งก็ทำให้เห็นว่านี่คือการลดต้นทุนเห็นรู้สึกการลดต้นทุนนี้ชัดเจนไหมครับ
ค่ะค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนมาก
ถ้าอย่างนี้ครับช่วยบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรครับว่า เรานั้นนะครับนอกจากลดต้นทุนแล้วมันใช้ง่ายอย่างไรมีพลังให้กับเพื่อนพ้องการเกษตรด้วยครับเรียนเชิญครับ
ใช้ไม่ผิดหวังค่ะใช้ไม่ผิดหวังเพราะมันสวยมันใช้ ได้
ทุกช่วง
ทุกช่วงทุกทำลูกทำใบทำอะไรได้ฟื้นต้นได้ทั้งนั้น ให้ พวกพี่น้องใช้ไม่ผิดหวังค่ะ
โอ้โหเธอขีดเส้นใต้ว่าใช้แล้วไม่ผิดหวังฟื้นทุกอย่างที่มันเสื่อมโทรมและกระตุ้นทุกอย่างทำให้เกิดกำไรของเธอนะครับนี่เธอสรุปสั้นๆแต่ผมดันมาสรุปซ้ำซะยาวเชียวนะครับเอาไปทางที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บ้างครับว่าในมุมมองของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ความภาคภูมิใจต่อการแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วเกษตรกรทั่วประเทศครับอยากฟังเสียงจากที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ คือทุเรียนแปลงเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนอ่ะ คือเขาใช้ เคมี100%เสร็จทีนี้คือพอเราแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ เราเห็นได้ชัดจากการที่ต้นไม่ป่วย
ครับ
แล้วก็แมลงก็ไม่รบ แมลงคือมันผิดจากเมื่อปีที่แล้วตรงที่ว่าใบของแกก็คือพอเราเข้ามาทุกครั้งอ่ะ ก็คือใบแกจะสวยทุกครั้ง เมื่อปีที่แล้วเพลี้ยแป้งไรแดงอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะมีมาก
ครับ
แต่พอมาปีนี้ค่ะ มันพวกเพลี้ยแป้งราดำไรแดงก็คือไม่ได้เป็นปัญหาเลย
ครับ
เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ต่อเนื่องอะค่ะ ก็คือเราไม่ต้องเปลืองยาฆ่าแมลง มันจะเป็นการลดต้นทุนไปอีก ระดับหนึ่งอะค่ะ
ครับ
คือมันจะใช้เคมีน้อยลงโดยอัตโนมัติเลย
โอ้โห
ถ้าเราใช้ตัวนี้ค่ะ
โอ้ครับนี่คือพี่บัวบอกเลยชัดเจนนะครับว่าใช้ ต้องสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับพอขาดขั้นตอนแล้วก็จะมาโทษผลิตภัณฑ์ไม่ได้
ใช่
ถ้าท่านใช้ทีหนึ่งเว้นไป3 ปี 4 ปีนะแล้วกลับมาใช้ใหม่ช่วยไม่ได้นะครับเพราะต้องเติมตลอดเวลาเพราะว่าสารอาหารของพืชพืชต้องใช้ทุกวันนะครับเมื่อเขาพร่องไปจากการเก็บผลผลิตไปก็เท่ากับว่าเขาพร่องด้านอาหารบำรุงตัวเขาเขาก็จะหมดพลังหมดแรงไม่สามารถเบ่งลูกให้เราได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่เรียกกันว่าเป็นพลังใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนทั้งอายุ
ไม่ได้
25 ปีและ 7 ปีดูกันเห็นเลยนะครับว่าต้นยิ่งใหญ่ยิ่งโตก็ยิ่งผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนภูมิใจครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้โอกาส
ค่ะ
กับเพื่อนพ้องพี่น้องเกษตรทั่วประเทศได้รับรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนั้นมีอยู่จริงวันนี้เราก็ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันครับกับการความสำเร็จของสวนของท่านแบบยั่งยืนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ